โปรแกรมหน้าใสทำทรีทเมนต์และ Q Switch Laser ต้องที่เลอบัว คลินิกค่ะ ปกตินะคะน้ำหอมก็ชอบทำ activity ที่โดนแดดตลอดเลย หลังกลับมาจากทริปนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยหมองคล้ำแล้วน้ำหอมก็เลยต้องมาหาตัวช่วยค่ะ ซึ่งโปรแกรมที่น้ำหอมเลือกทำวันนี้นะคะ ก็มีทรีทเมนต์หน้าใสและเลเซอร์หน้าใสค่ะ ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการทำทรีทเมนต์นะคะ เย็นสบายผิวมากเลยค่ะ รู้สึกได้สปาผิวมากเลย เป็นการผลัดวิตามินเข้าสู่ผิวหน้าค่ะ และเครื่องนี้ก็คือเครื่อง Q Switch Laser ค่ะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบน้ำหอม ผิวคล้ำง่าย ผิวไม่สม่ำเสมอกัน น้ำหอมแนะนำเลยค่ะ มาทำทรีทเมนต์หน้าใสและเลเซอร์หน้าใสที่เลอบัว คลินิก